ว่าคืนนี้
โดน
มันร้อนเข้าใจทำเลยนะ
เย้
อ้าวนี่มันกล้องอะไรวะ
มาดูเหม่งกล้ามมาดูเหม่งกล้ามอ๋อเดี๋ยวฮักเหม่งกล้าม
ดูเจ๊
แต่แม่ไม่มีโล่อะ
ไม่
เค้กลงมาที่เค้กดิ
หนึ่งสอง
เอ๊ะทำท่าเร็ว
เอาเร็ว ป้าโจเร็ว ป้าจูนน้องเตอร์
เร็วพี่จูนมาอยู่ข้างแม่พี่จูนมาอยู่ข้างแม่ดีกว่ามาข้างนี้โอเคพี่จูนอยู่ข้างแม่มา มาเอาอยู่ข้างหลังนะครับเอาเร็ว
ถ่ายรูปแล้วว่า
เอ๋เร็วเอ๋พี่เอ๋แตะให้สว่าง
ตรงนี้มันเป็นสไปแมนใช่ไหมอ่ะ
เอ๊ะแม่ขอเป็นเค้กได้ปะเป็นเค้กเอาใหม่มาถ่ายรูปโอ้ยแย่แล้ว นี่มันมาจากไหนเจ๊อย่างนี้เหรอ
มันละลายแล้ว
เอามาเอามา
เอาแม่คนเดียวเลยหัวช้า
เอามามามา
มันละลาย
เอามามาเอามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไม่น่ารอด
เร็วเจะมาอยู่ข้างหลังแม่มาร้อนอย่าให้ป้าบังสิมาร้อนข้างหลังเร็วโอเค
อลัน ยิ้มมาลัน เจอดีๆดิอลันปล่อยยาย น้องเจอมองกล้อง น้องเจอมองกล้องเร็วหูเจอเจอหล่อ
อยากดู